ฮัลโหลสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ที่รายการ Top Ten GameReview นะฮะ กับเอ่อห้องส้วมของผมเองครับ ไม่ใช่ อ่าวันนี้เราอยู่ที่เซิร์ฟ Minecraft สิเราแม่งแม่งแสบตาอย่างวะ โอเคครับ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟตัวเองนะฮะ ว่าวิธีการเล่นเล่นยังไงทำยังไงให้แบบ ตังเร็วขึ้น แล้วก็ ระบบการ เติมงงเติมเงินและกดต่างๆ ดูยังไงดูที่ไหนเออ โอเคนะ เดี๋ยววันนี้เราจะบอกเป็นเรื่องคร่าวๆนะ เพราะเกิดมาจากสปาพวกคุณจะเห็นดาบหินในพวกนี้ใช่ไหมครับ คุณไม่ต้องเก่งครับ พอคุณออกเข้าใหม่ปุ๊บของมันจะหายครับ อืม เอ่อ อันดับแรกนะ พอมาปุ๊บนะ เราแนะนำให้คุณมาทางนี้เลยครับ มันจะมีป้ายวัดสองวับนะฮะ ไอ้ตรงนี้แบบคนมีระดับมี แบบหล่อระดับถึกเรียบร้อยนะ จะมีแบบ แบบเออผมมีของดีผมไม่ต้องไปตีอะไรก่อนนะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องเข้ามาตรงนี้ครับ ว่าผู้เล่นใหม่ครับ โอเค เข้ามาปุ๊บคุณจะเห็นนี่ครับ ผู้เล่นใหม่ฮะ สอบถามได้ที่ห้องกาลีน่านะ มีอะไรสอบถามได้นะครับ ส่วนนี้ถ้าหาตังค์นะ คลิกป้ายตรงนี้ไป ไปหาตังค์นะ คลิก คลิกเนี่ย คลิก คลิกขวา อ้าว เหี้ย เอ้ย สวัสดีแก เฮ้ย ไม่จริง เรามาถึงตรงนี้ปุ๊บ ก็จะมีของแจกนะ ไอ้พวกนี้แบบไร้ค่าเลยครับ พวก ของพวกนี้อะ โอเค พอ พอได้ของมาปุ๊บ ใส่ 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 ธนูมา ธนูมา โอเคครับ อัพก่อน เอา ดาบกู เชี่ย <laughs> อะไรวะ วับดาบปิวเลย รู้สึกเซิร์ฟจะมีการปัญหาขัดขัดข้องนะครับ ตามจริงไม่ต้องกดตรงนี้ก็ได้นะ จะมีอีกที่หนึ่งให้กดนะฮะ ไม่รู้ว่าทำมาทำที่อะไรสองที่ <laughs> เอาไว้ประดับบารมีนะ พอเราออกมาจาก เอ่อ วาร์ปตรงนี้แล้ว เกะกะหมู เกะกะหมูแม่ง แกะ แดกแม่ง แดกแม่ง จำได้มันต้องมีอาหารไม่ใช่วะ เอานี่แปะบนห้อง พอเรา พอเรามาจากตรงคิวมอนตี้เนี่ย แล้วให้เดินมาทางนี้ครับ แล้วตรงนี้จะเป็นคนมีระดับชาติตระกูลนะ ส่วนตรงนี้เป็นที่หาของนะ ตรงนี้นะครับ เข้ามาเลยครับ เข้ามาเสร็จปุ๊บคุณเข้ามาทางนี้ครับ กดปุ่มครับ กดปุ่มแล้วก็รอรับผลกรรมคุณนะครับ อื้อ ชิบหาย creeper อื้อ เอาตัวเหี้ยอะไรยิงกู อื้อ อื้อ อ่า เฮ้ย กูยังไม่ได้สั่งให้กดเลย เออ เฮ้ย พอเมื่อกี้ไปหล่อ ไปหล่อมาครับ อืม เดี๋ยว เดี๋ยวขอสักครู่นะ เดี๋ยวมานะครับ มีคนมีคนเปิดทีวีทิ้งไว้ช่างแม่งอะเอาต่อครับ ส่วนตรงนี้นะฮะพอเดินมาจาก spawn นะฮะอืม นี่เดี๋ยวเราเราเรายังไม่จบนะฮะตรงนี้คิวมันนี่ฮะตรงนี้เป็นกฎของเซิร์ฟนะอัปเดตใหม่ก็คือกฎข้อที่สิบนะฮะจะอัปเดตไปเรื่อยๆนะฮะกฎแต่ละกฎ นะครับ มาครับมามึงมีอะไรถาม staff หรือแอดมินนะครับหรือตำรวจหัวตวยนะฮะแต่ไม่ค่อยทำงานนะฮะไอ้พวกนี้จะโดนปลดโดนปลดลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะฮะ <laughs> ส่วนตรงนี้ก็เป็นบอร์ดอีเวนต์นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะสำหรับท่านใดที่แบบเหือหมอยสุดๆว่าพี่ผมไม่อยากให้ของมันตกอะไรแบบนี้ดูตรงนี้ครับมันจะมีแบบว่าพวกอีเวนต์พวกนี้ของไม่ตกนะฮะมีได้แก่ก็คืออีเวนต์โซนาสองอีเวนต์ Hunter Game นะฮะเป็นอีเวนต์ใหม่ที่เผยออกมานะฮะ และส่วนตรงนี้ก็คือคำสั่งต่างๆสามารถมาดูได้นะครับ และเรามีระบบใหม่นะฮะก็คือระบบ cash นะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะก็สมมุติเราเติมห้าสิบบาทเนี้ยเออได้ cash มาเนี่ยเออเนี่ยเงินเงิน cash นะฮะ เออเงิน cash เรามาสามารถแลกอะไรบ้าง iron เพชร emerald นี่ก็เป็นพวกบวกหกบวกห้านะฮะสามารถแลกได้หมดนะฮะ ก็อันนึงก็เดี๋ยวไปดูรายการ donate กันโหเดินไกลครับ เดินรถลัดแป๊บหนึ่งนะฮะ โชโชโชเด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 อันนี้ไม่ได้มาหมดนะนี่มันจะสอนโดยเต็มคราบนะ โอเคส่วนตรงพอเราเดินมาจาก spawn ครับเดินมาฮะเดิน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 สับ spawn แป๊บ อ่ะเดินมาละอ่ะเดินมาปึ๊บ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 เดินมาเลี้ยวขวาปึ๊บคุณจะเจออย่างเงี้ยรายการ donate นะฮะก็ปี แล้วแต่แล้วแต่คุณจะชอบนะฮะท่านใดที่แบบลงทุนน้อยนะก็เติม วี ไอ พี ห้าสิบบาทนะฮะโอเค Super วี ไอ พี ร้อยห้าสิบ staff staff หนึ่งนะฮะสามร้อยบาท staff staff สองห้าร้อยบาทนะฮะ staff สามหนึ่งพันทูนะฮะพร้อม game mode อีกหนึ่งอันนะฮะและส่วนไม้เท้านี่ก็ห้าสิบนะเดี๋ยวเข้าไปดูกันเองนะได้การ donate ไม่โคตรเยอะนี่ครับระบบใหม่เราครับ มันเป็นเงิน cash นะฮะสิบทูเท่ากับสิบหกบาทนะ สิบหก cash เออกูพูดผิด เออโอเคนะแล้วแต่ครับอยากดูก็ดูไปครับส่วนเราแนะนำตรงนี้เป็นบอร์ดเป็นบอร์ดโหมดเกมนะครับท่านใดที่ไม่รู้นะฮะแล้วบอกว่าพี่ผมจะไปตีมอนตีบอสตี สร้างบงสร้างบ้านเล่นวอลทรงวอลซียังไงครับบอร์ดนี้เลยครับพอเดินมาครับพอเดินจาก spawn ครับ แล้วคุณเดินมาออกจากเอ่อรายการ donate เนื้อเลี้ยวซ้ายครับจะเจอบอร์ดนี้ครับ บอร์ดนี้จะเป็นบอร์ดแบบเป็นบอร์ดทุกทุกจะอัปเดตมั้งอัปเดตทุกๆกี่ไม่รู้กี่วันนะจนกว่าแอดมินจะคิดได้นะ พอ พอหันมาจากทางด้านหลังนะครับอืม หันไปทางด้านหลังนิดนึงนะจ๊ะ โอเคครับ เอ่อ เราหันจากด้านหลังจากบอร์ดมาครับ เดินตรงมาครับ มันเขียนว่าโปรเจกต์ตึงๆเนื้อไปบอกว่าไอ้เพ่กี่บาทวะหกพันชิบหายแล้วไม่มีตังค์ทำไง เข้ามานี่ครับ ไปคิวจบ ไม่ไม่เราจะไม่เข้า เดินมานิดนึงนะตรงนี้อ้าวทำไมป้ายมันหายวะ ไอ้เหี้ย ป้ายหาย มาต้นไหนดึงออก หรือว่าจะเป็น Enderman No No Slenderman ไม่ด้วยวะเซิร์ฟเรา โอเค ตรงนี้เป็น free item นะ สำหรับพวกที่แบบไม่อยากไปตรงนู้นนะครับ free item พอเราเดินมาจาก free item นิดนึงนะ เราก็ขึ้นเขาครับ ขึ้นเขาครับ ตุ๊ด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 ขึ้นมาปุ๊บ คุณจะเจอกับที่ enchant มันต่างกันตรงไหนวะ ไอ้ตรงนั้นก็ enchant ไอ้ตรง enchant เออ ส่วนตรงนี้ก็เป็นตัวแลกปืนนะ อ่ะ เดี๋ยวจะถามอ่ะ มีคนถามมาว่า แลกปืน แลกปืนยังไงมา มีตังค์พันหนึ่งครับ ซื้อครับ ซื้อไม่ได้ มีสามสิบบาท ซื้อไม่ได้สักบาทเลย ซื้อดาวนรกก็มา ทุบไป อืม ทำไมไม่มีดาวนรกให้เลย ทำไมเราเป็นคนยากจนอย่างนี้ โอเคครับ ต่อไปนะฮะ เรามาดูบอร์ดนี้กันดีกว่าครับ เป็นบอร์ดที่แบบบุคคลอันตรายนะ ไม่รู้เขียนไว้ทำไม เค เอส Top นะฮะ อ้าว อะไรเกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้น เรามาทับ เค เอส Top นะฮะ เค เอส Top นี่ก็จะเป็นแบบพวกที่หื่นกระหายในการ พี วี พี นะครับ ไล่ฆ่าคนแบบบ้าคลั่ง อ่า ตรงนี้นะ ก็เป็น ผู้ที่ติดบุคคลอันตรายที่คนเล่นเล่นในเซิร์ฟอยู่ป่าวะ ถ้าเกิดเราเจอคนนี้นะฮะ ค่าหัวเขามีเดิมพันนะครับ ราคาไม่โคตรแพงฮะ ตัวนี้เป็นรายชื่อแอดมินต่างๆนะ ดูตามดูตาม staff นะฮะ staff หัวตัวนะฮะ ไม่ค่อย on นะฮะ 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 โอเคครับ สักครู่นะฮะ เดี๋ยวต้องมีอะไรแล้วสังคมนิดนึงนะครับ เออต่อเลย ช่างพ่อแม่ง ตรงนี้เป็น shop ผมก็จะไป shop อ้าว ป้ายไม่หาย ไอ้เหี้ยไม่พวกมึงมึง อย่าให้รู้นะหมาตัวไหนทำป้ายกูพัง โอเคครับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้แล้วก็ตกปลา กี่บาทวะ ร้อยห้าสิบ ร้อยห้าสิบ เฮ้ย ทำไมแพงจังวะ เซิร์ฟนี้แม่งปั้นคนแพ้คนรวยเว้ย โอเคครับ ต่อไปนะ จุดต่อไปนะฮะ เอ่อ Hello what's it What is that ไปละ โอเคครับ จุดต่อไปครับ แนะนำครับ ตรงนี้คืออีเวนต์ใหญ่ของเรา แต่ยังไม่เปิดครับ อืม เพราะเราจะไม่นิยมพาคุณไปในอีเวนต์นะฮะ โอเคครับ อีเวนต์ใหญ่เนี่ยไม่รู้จะเปิดวันไหนฮะ แล้วแต่ดวงและหรือโชคของเขาครับ อ่า ต่อไปนะฮะ นี้เป็นเรือครับ เรือส่งสินค้าจะไปไหนก่อน อ่ะ ไปอีเวนต์ก่อนแล้วนะครับ เดินมาอีเวนต์ครับ เดินมาตรงไปเลยครับ อย่าโลดครับ ยาสุพันยา เดินมาเสร็จปุ๊บ เอียดครับ เอียดครับ เอียด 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 ถุ่ม เดี๋ยวมันจะชนครับ โอเคครับ ตรงนี้กิจกรรมโซน อาร์ กิจกรรม hunter ที่บอกกล่าวนะฮะ ก็ตามแบบ พอเรากดเรียกคุณคุณไม่มาก็คือแบบ พอเริ่มปุ๊บคุณอดครับ แค่นั้นแหละฮะ ต่อไปครับ เราไปดูวาร์ป วาร์ป ไอ้วาร์ปโหมด วาร์ปโหมดสร้างบ้านกันดีกว่า โอเคครับ ตรงนี้วาร์ปชั้นสองครับ ทำไมดูต้นไหมวาร์ปชั้นสอง ฮะ เรามาตรงนี้ครับ เราเห็นจะพานเรือครับ สะพานเรือดั้งโดครับ โอ้ธงสีแดงครับ แหม มันอะไรมันช่างเข้าเหลือเกิน ไม่ใช่คนละเรื่องละ มา ตรงนี้จะเป็นวาร์ป อ่า ป่าไม้นะฮะ ไม่รู้ป่าไม้จริงหรือเปล่า น่าจะมีสายด้วย ส่วนตรงนี้เป็นวาร์ปหินครับ อืม เหมือนแบบวาร์ปหาของฮะ เราโอเคครับ ก่อนอื่นนะ เอะ เอะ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 สตันเลยกู โอเคครับ เมื่อกี้ไปตั้งค่าใหม่เล็กๆน้อยๆครับ เฮ้ยจะ ฟัก อะไรวะ กลับ มาอยู่ตรงเงี้ย โอเค เฮ้ย สวัสดีเพื่อนเก่า เป็นไงบ้าง เออ เราได้เจอนี่หน่อย ย่อ ฟักโลดะ ฟักโลดะ เนี่ยนะ เฮ้ย ทำไมแม่งได้ ได้ตังค์เยอะจังวะ สิบหก สิบสามบาท คีปเปอร์ตัวเดียว เฮ้ยต่อไปครับ อันดับแรกนะฮะ เซิร์ฟนี้นะฮะ หาตังค์ง่ายครับ อืม เมื่อกี้ไปตั้งค่าใหม่นิดนึงนะฮะ พอดีมีเสียงรบกวนจากหมาบางตัวนะฮะ อืม มาครับ มาตัดไม้ครับ ชึบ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 ตัดไม้ตัดไม้ตัดไม้ อืม ตัดไม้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  ตัดไม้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 เราจะกวาดป่าให้เรียบ โอเคครับ เดี๋ยวก็จะมาบอกกันนะฮะว่าวิธีการทำยังไงให้แบบ บ้านคุณไม่เร็วเลนะฮะ ก็คือแบบเราต้องมีตังค์ครับ ทำมันนี่ครับ หกสิบ หกสิบสองบาทเองครับ นะครับ อืม ตอนแรกนะฮะ วิธีการเอาชีวิตรอดในคืนแรกของเรา <laughs> ไม่ใช่ ไม่ใช่เหมือน Minecraft ทั่วไปนะฮะ ไอ้นี่มันเป็น multiplayer นะครับ เล่นหลายคน ก็คือแรกนะฮะ ก็สำหรับท่านใดที่ไม่มีบ้านในเซิร์ฟผมนะฮะ แนะนำว่าให้ขุดดินครับ ขุดดินเสร็จครับ อืม เอาดินมากบครับ แค่นั้นแหละครับ ขุดครับ ขุดจนกว่าจะเจอทางครับ นี่คือบ้านผมครับ จะยุ่งครับ ใคร ใครมาเจอนี่ก็คือแบบเราล่ำลำถึกไปครับ เรื่องนี้ต้องถามริวครับ อะไรเนี่ย ทำไมท็อตไม่มีเรื่องไงวะเนี่ย เซิร์ฟนี้ ว้าย ไม่ได้แจกท็อตโอ้ย เยอะซุปเปอร์เยอะ เหมือนแบบ เหมือนเราเริ่มต้นชีวิตใหม่ครั้งที่สองไงไม่รู้เลย เออ เอาครับ โอ้โห ทำไมไม่เจอท็อตสักอันเลยวะเนี่ย โอเค งั้นเราทำโต๊ะคราฟแป๊บครับ เพื่อจะเอา เอ่อ เอาอะไรวะ เอาเตาครับ เอาเตามาปิ้งย่างสไตล์เกาหลีครับ ถุย ไม่ใช่ละ วางเตาครับ ต่อไป เฮ้ย มันมีคนมา นะครับ สำหรับผู้ใดที่สร้างบ้านใต้ดินนะ ก็โปรดระมัดระวังไอ้พวกเกรียนด้วยนะครับ จะเป็นแบบนี้พวกเกรียนนะ ก็จะ มันจะชอบมาบ้านเราครับ แล้วส่วนมากจะมาขโมยของเราครับ มาขโมยของปุ๊บแล้วมันก็ไปอ่ะ จากไปอย่างหน้าด้านๆนะ เรื่องนี้แอดมินก็ช่วยอะไรไม่ได้ครับ เพราะบ้านคุณไม่ได้ติดโปรงเทคเอาไว้นะฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ ครับ นี่ครับ อืม ได้ท็อป ได้มาละ และก็คือวิธีการที่แบบจะไม่ให้คนรู้ว่าบ้านว่าเราอยู่ตรงไหนนะฮะ กดชิปครับ กดชิป กดชิป ปิด กดชิปครับ กดชิปปุ๊บแล้วคุณก็เดินครับ เดินแล้วก็ตามสบายครับ แล้วคุณเห็นชื่อคนเขาคุณถือดาบรอดักตีแม่งได้เลยครับ นะครับ เป็นแบบเหมือนกูดักฆ่าตรงหน้าประตูวาร์ปอะไรทำนองนี้แหละฮะ โอเคครับ ตอนแรกก็แบบ ก็แบบอาชีพนักขุดเหมืองครับ ท่านใดที่แบบสนใจเป็นอาชีพนี้นะฮะ โทรหาเราที่เบอร์ ศูนย์แปดเจ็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 ด ถุย คนละเรื่องละ เจ็ดจะเยอะไปไหน เดี๋ยวขอขยายบ้านแป๊บครับ ใครมาเจอบ้านผมนี่รอรับน้ำถึกไปนะ หินนี่ขายไม่ได้ใช่ไหมเนี่ย หรือว่าขายได้วะ โอเคครับ พอเราได้นี่มาครับ เราก็ทำการครับ ปูพื้นครับ อ่า เสร็จแล้วครับ จบ จบคลิปเพลงนี้ครับ ถุย เราต้องการไม้ครับ ต้องไม้เยอะๆครับ เราจะขึ้นไปดีไหมครับ เสียงอะไร เจนสัมผัสได้ถึงพลังงานบางอย่าง ที่ออกมาจากตรงนั้น เฮ้ย มันมี เซิร์ฟนี้มีวิญญาณด้วยเหรอ ไม่จริง ใช่ ไอ้สัส อย่าเพิ่งออกมา ใช่ เฮียแล้ว โอเคต่อครับ เออ ถามนิดนึง กูมี pickaxe สองอันทำไม ตอนแรกนะ อาชีพ อาชีพแบบ ท่านใดที่ยังไม่มีแบบ อ่ะ สอนเลยกันเลยก็กันนะครับ สำหรับ สำหรับท่านที่เล่นไม่เป็นนะ Minecraft นะครับ อืม เรากลับสปา เอ่อ set home ก่อนครับ set home ได้ที่เดียวนะ สำหรับ member นะฮะ วี ไอ พี ไม่รู้กี่ที่ครับ เรากลับ spawn ครับ แล้ววิธีการที่เราจะหาโพลแล้วไปสร้างบ้านได้ง่ายๆนะฮะ มันเป็นขั้นตอนที่แบบ perfect professional มากนะ เราเข้ามาตรงบอร์ดเกม บอร์ดหมดเรื่องหมดเกมครับ เลือก warp Q money นะฮะ เข้ามาครับ เหมือนที่เดิมครับ เข้ามาครับ เข้ามาที่เดิมครับ แล้วก็ ใส่เต็มที่ครับ ใส่เต็มที่ เราต้องจัดการตัวไฟที่เป็นอะไรที่ดีต่อชีวิตและทรัพย์สินของคุณมาก โอ้ย อยู่ได้สี่บาท นี่ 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 ลงไปดิจิตอลนี่เป็นไง อุ้ย โอ้ ว้าว นี่ครับ พอเราได้อุปกรณ์พวกนี้มาครับ ทำอะไรครับ ทำไงได้ครับ มานี่ครับ นั่งทุบเลยครับ หมดยังวะ สลาม สลาม ลาม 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 หมดยังวะ เส้นใหญ่ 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 ใหญ่ ใหญ่อยู่ไหนวะ ใหญ่อยู่นี่ครับ หมดยังวะ หมดแล้วฮะ โอเคครับ ต่อไปครับ เข้าไปต่อครับ เข้าไปเอาของแล้วเอาไปตั้ง เอาตังค์มาให้กู เฮ้ย ใจเย็น เออ ไม่เป็นไรครับ เราออกมาจากสปาอีกที่ มันก็คือแบบฝืนนิดนึงนะ ฝืนในการแบบต้องหาคนไปตีนะฮะ เออ ต้องหาคนไปช่วยตีด้วยนะฮะ ไม่งั้นก็มันจะเกิดอาการแบบนี้ครับ อาการหลอนกามครับ นั่งตีคนเดียวเลยได้ครับ สำหรับ part นี้คงจะต้องจบเร็วไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราต่อกัน part หน้าหรือเปล่าไม่ทราบเหมือนกันนะ เออ เมื่อไหร่มันจะได้ตังค์วะเนี่ย เออ รอมานานแล้วมันจะกินยาอีกนานไหม เฮ้ย เราได้ยาฟื้นฟูทันที ดื่มก่อน ตอนนี้เราตังค์มีอยู่กี่บาทวะ M O N E Y ครับ เรามีอยู่ ร้อยแปดสิบสาม บาทครับ อืม และวิธีการที่หาตังค์แบบแล้วก็รวดเร็วที่สุดนะฮะ ก็คืออัพชุดกล่องคุณครับ เอาให้ถึกทน ถึกทนครับ มันจะเป็นอะไรที่สะดวกมากนะ ที่มาตั้งวาร์ปวาอะไรวะ ที่มาตั้ง enchant ตรงนี้ครับ เป็นอะไรที่โอฟูรูฟิตภายในหนึ่งอาทิตย์มาก เอออ่านะครับ เซิร์ฟนี้ไม่ เซิร์ฟนี้ไม่กัน ที เอ็น ที นะฮะ เออ เดี๋ยวผู้ชมเขาบอกว่าพี่เซิร์ฟนี้กัน ที เอ็น ที เปล่า เราจะบอกว่าไม่กันนะฮะ ระเบิดเรื่องของคุณครับ บ้านคุณ ไม่ใช่บ้านผม แล้วก็จะมีคำสั่งนะ อย่างเช่น ทับ พี เอส ครับ แล้วก็ fat ครับ ที เอ็น ที deny ครับ อืม ใช้คำนี้นะฮะ แล้วคุณก็อยู่ยงคงกระพันไปตลอดชาติทั้งรอบปีครับ กดเวลก่อนครับ ไม่มันมือครับ เซิร์ฟในตอนนี้มีกี่คนวะ สิบสองคนนะ ก็โอเคอยู่ใช้ได้อยู่ครับ ก็ประมาณตอนนี้ก็อยู่ประมาณอยู่ที่ห้าทุ่มกว่าๆนะครับ เออห้าทุ่มกว่าๆเป็นอะไรที่ perfect และ professional มาก นั่งเล่นเกมมาตั้งแต่ บ่ายสาม เดี๋ยวเราได้ชุดเกราะมาครับ เราไม่เคยบวกทางไหนครับ บวกก่อนเลยครับอันดับแรก บวก บวกยอดยอดนี่ครับ อืม creeper ช่วย อืม นี่ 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 เจอดาบอะไรเป็นซอนของข้าโย อุ้ย เราไปที่นอกโย ไม่พอครับ ไม่พอใจครับ เยอะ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 ใจเย็น เออเราโดนพี่ซอมบี้ฆ่าไม่เป็นไรครับ กลับมากันที่คิวมอนเตอร์ครับ ตั้งมาผ่านนะ ตอนนี้เราได้เท่าไหร่ละ สองร้อยเจ็ด สองร้อยยี่สิบห้า เป็นอะไรที่แบบมึงรุ่งมาก โอ้ย ผมเป็นนักปืนเก่าครับ ใครเพื่อได้ตังค์เยอะนะ นายจงไปตายซะ ดีมาก จงไปตายซะ เฮ้ย อ๋อ แล้ววิธีที่จะทำให้ของคุณ แบบอยากแบบ monster แบบคุณไม่ต้องอัพเวลอะไรไว้แล้วฮะ เดี๋ยวผมพาไปครับ โอเคครับ ตรงนี้ก็ เจ พี อาร์ เจ พี เค ครับ โอเค มาตรงนี้ครับ เข้าวาร์ปบอสเลยครับ คุณจะมาทางนี้ เดินมาครับ มันจะไม่เจอตัวอะไรสักอย่างครับ จะเงียบครับ เพราะพวกแม่งเก็บหมดละ ขึ้นครับ ขึ้นบนหาตังโอ้หวัดดีครับ หวัดดีเกน้อย มาเช็คมันตี้อีกทีครับ ตอนนี้มีสามร้อยสี่บาทครับ ไม่รู้ทำอะไรดีครับ อะไรครับ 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 ผมยิงรัวนะ เออ อะไรครับ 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 แกอนิเมะซอด ไปบวกต่อ โอ้ ได้โอกาสบวกครับ กำลังดีเลยอะ อีสิ่งปืนไว้ว่า อย่ามายุ่งกับข้า อ่าอ่าอีกวิธีนึงนะฮะ เราได้ของพวกนี้มาครับของที่จำเป็นที่สุดในโลกแล้วทำไมกูเก็บไม่ได้ช่างแม่งครับ เดี๋ยวมาขายบอลสลามต่อครับมันได้อันเทียบาท ก็ดีนะครับเซิร์ฟนี้ก็ สะดวกสบายต่อทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตของคุณครับ เอฟเราได้เอ่อดินปืนมารู้สึกยังไม่ได้ทำนะเดี๋ยวเราเช็คมันนี่อีกรอบนึงครับ แล้วก็กลับสปาครับ นี่ครับเดินมาเลยครับเดินตรงมายาวโลดครับพี่น้อง ถนนนี้มันแบบทางทำประมาณสองชั่วโมงมั้งถนนเนี่ย เพราะมันเป็นทางที่แบบ perfect และ professional มากครับ เป็นอะไรที่สมควรอยากครับ เราได้เพชรเราได้พลอยมาว่าไม่ได้นะฮะแล้วอีกวิธีหนึ่งนะครับ วิธีหนึ่งที่ทำให้ตัวเราแบบล่องลอยในอวกาศครับ เราต้องไปนี่ครับเราต้องไปหาคนเราต้องไปหาสื่อใน พี วี พี ครับ เราต้องไปบวกคนใน พี วี พี ครับถึงจะหล่อล่ำดำถึกได้ครับ ถ้าเกิดฆ่าคนเนี่ยจะได้เงินประมาณยี่สิบห้าบาทนะฮะต่อตัวคนนะครับ แล้วอีกคนนึงจะเสียไปประมาณสิบหกบาทนะ ที่รู้ๆ พี วี พี นะวะนี่ พี วี พี โซนมีไหมมีไหม น่าจะไม่มีนะเราไปโซนทะเลทรายครับ อืมเจ็บนะครับเปิดมาก็เจ็บ เราต้องเขียนอย่างนี้ใคร ก็ได้ ขอ มาเล่นครับ โอเคครับ รอครับรอคนมาครับเราเรียกคนอยู่ครับ มันคือการเรียกคนแบบนั้นด้านครับเขาจะมาหรือเปล่าไม่รู้ครับ มาไหมมาไหม เฮ้ยเฮ้ยเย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 ้ยมีคนทีพีมาครับ เอาละฮะช่วงเวลานี้ครับ เอาครับมาละเอาเชี่ยล่องหนอ่ะ เชี่ยเอ้ย เชี่ย เชี่ยหนีก่อนครับมันไม่งั้นโดนเขาโดนเขาแดกตายแน่ครับ เฮ้ยเฮ้ยเมื่อกี้โดนตีใครเมื่อกี้เมื่อกี้โดนตี เมื่อกี้โดนใครครับเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงแถวนี้ครับ เฮ้ยโหดาบ ดาบเมนซอส กินยาแล้วหนเนี่ย เฮ้ยชุบชุบโดดไปดิจิตอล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  ชุบชุบชุบ นี่ครับผมเห็นละ เออเอา โอ้โหนี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ครับเราตายแล้วจะเสียสิบแปดบาทครับด้านด้านเลยครับ โอเคก็มันก็คือการวิธีการฆ่าคนแบบแบบ ก็ต้องแบบหาคนที่มันแบบไม่ฉลาดแบบคนมีเนื้อมีตังน้อยนะฮะ โอเคครับก็ต้องมีคนตังน้อยๆนะที่จะแบบบอกได้หล่อล่ำดำถึกนะฮะ โอเคนะสำหรับวันนี้นะคลิปนี้ก็เราจะมาสอนวิธีการเล่นเซิร์ฟเป็นเท่านี้นะฮะก็เรา คงจะไม่มีอะไรแล้วนะครับก็ขอฝาก channel ฝาก channel นี้ด้วยนะฮะ ฝาก channel นี้เป็นเพื่อนคนที่สองของคุณกายนะฮะ ทีวีตรงไหนเงี้ยอ๋อ พวก member นะฮะจะบวกนะพอเราเป็นแอดมินปุ๊บเขาจะเงิบครับ โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก็ถ้าเกิดมีอะไรสงสัยตรงไหนนะฮะ ห้องกาลิน่า โอ พี เกมครับเข้ามาถามแล้วก็มา มาด่าพ่อล่อแม่มันได้ครับหรือมาฟังว่ามึงอยู่ตรงไหนแล้วตอนนี้กูจะได้ไป ที พี ไปหามึงแล้วไปดักฆ่าได้นะฮะจะไปรู้นะฮะ เซิร์ฟนี้เป็นกันเองครับเราไม่รับคนโกงนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ก็กูแต่ไปอันครับสำหรับวันนี้ก็ สวัสดีมาความกินตับกันอย่างมันบ๊ายบายครับ